สวัสดีครับ มื้อนี้ซุ่มสอแสงงามพามาหาหอยกระปุกพี่น้อง น้ำมันลง คนกำลังหลายน้ำลงเก้าโมง หอยกระปุกแน่ผู้หาผู้ขั้นเอาล่ะพี่น้อง ผู้มันขั้นกับขั้นเด้ครับ บรรยากาศ คนกำลังหาหอยกระปุกหางัดน้ำนี่แหละพี่น้องพอได้อยู่ได้กิน อ่า กอร้อย บ่ได้พี่น้องคนเต็มเลยปัญหาก็บ่หลายปานใดดอกมันเป็นวันเสาร์ เป็นคนบ้านเฮาล่ะซุ่มงมเอาก็งม ไปพี่น้อง ผมพาไปเบิ่ง ผมว่าหาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องวิธีการ วิธีการหาหอยพี่น้องขวดนี่ล่ะ ขวดนี่พี่น้อง ขวดไปจังซี่ล่ะวิธี วิธีดังกึกเลยดอกอืม สิได้เป็นโตเลยพี่น้อง ได้เป็นหน่วยเด้ ผู้ใดมีทัพพี่ก็ทัพพี่แล้วแต่ ผู้ใดมีอัน ผู้ใดมีเกียงมีหยังก็หาได้หมดพี่น้องเด้อ ขวดแห้งๆให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพ่อน่ะ สิพ่อเป็นหน่วยตึกเลยดอก นี่แหละครับพี่น้องนี่พ่อแล้วพี่น้องวิธีการหาหอยกระปุกนี่พี่น้องเห็นบ่ มันสิขวดไปขวดมาดีตึกกันนะ หอยกระปุก ตะกี้มันหน่วยใหญ่เดี๋ยวนี้มันน้อยลงเหรอคนหาหลายพี่น้อง ยามน้ำลงไส้อยู่ถมนะ อืม ไปพัดแน่ไปลวกแน่แหละพี่น้องเลย นี่แหละวิธีการหาหอยกระปุกกับประมาณนี้พี่น้อง ขวดไปแล้ว ขวดคือหานั่นแหละพี่น้อง หาเห็ดเพาะติ ประมาณนี้แหละพี่น้องเลย หน่วยน้อยแน่ก็ไปพัด ผัดใส่ โหระพาผัดน้ำมัน แซ่บเป็นหยังพี่น้อง ขวดไปขวดไปไม่ตำตึกเลยดอก เจอหอย ไม่ตำมือตึกเลยดอก อันนี้มันบ่หลายปานใด สมัยตะกี้โอ้ยผมมาหาเนาะมันหลายเนาะพี่น้อง ขวดข้าวเดียวได้เต็มกะละมัง อันนี้คนมันหาหลายก็เลย ก็พอก็พอได้กินนะพี่น้อง เพิ่นหาไปขายเดี๋ยวนี้บ่รู้แล้ว พี่น้อง หอยกระปุก หอยกระปุกได้อพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นหอยอันนั้น เพิ่นหาขายนำตลาดนัดก็โลละประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้ววะเดี๋ยวนี้ เอาซ้ำนี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ